ครับตอนนี้เราก็มาดูมันแปลงที่อายุสี่เดือนใช่ไหมครับพี่สุนันท์
จ้ะ
แปลงนี้ปลูกสี่เดือนจริงๆก็จริงๆหกเดือนแล้วแต่มันตายใช่ไหมพี่
ตายปลูกใหม่
ปลูกเมษาเหมือนกันพร้อมๆกัน
ปลูกใหม่อีก
แล้วคราวนี้เลยมาปลูกใหม่เดือนมิถุนายนนะครับถึงวันนี้สี่เดือนใช่ไหมครับพี่
จ้ะ จ้ะ
แล้วต้นที่เราขุดให้ดูนี่เป็นต้นที่ใหญ่มากนะครับในมันอายุสี่เดือนนะครับต้นใหญ่มากใช่ไหมครับดีเจหนึ่ง
ใหญ่ จ้ะ
ครับต้นใหญ่มากครับ
ครับ ครับแต่หัวเป็นยังไงบ้างครับพี่
หัวดีหัว
เยอะไหม
เยอะมากเลย
<laughs> เยอะมากๆเลยที่ปลูกมันมา
เยอะมากเลย
หลายชั้นด้วยนะครับพี่
หลายชั้นเยอะมากเลยเนี่ย
ถือว่า หัวเยอะจริงๆนะครับไม่รู้กี่กี่หัวนับไม่ถูกเลยนะครับพี่
จ้ะ อืม
ถ้าอย่างนี้ใช้ได้ไหมครับพี่
ใช้ได้ค่ะ
เพราะบางครั้งเขาบอกว่ามันต้นใหญ่ๆจริงๆนี้มันจะไม่ค่อยลงหัว
ใช่
ใช่ไหมครับพี่เจงต้นนี้ใหญ่มากครับมันที่สี่เดือนแล้วต้นใหญ่ด้วยนะครับต้นนี้ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งสูงนะครับ
ต้นนี้ใหญ่
ต้นขนาดเท่าเกือบ
จ้ะ
อ่า
เท่าแขน
เกือบเกือบจะเท่าเท่าแขนแล้วนะครับแต่อายุเพียงสี่เดือนแต่อยากจะให้ดูหัวว่ามีหัวจริงหรือไม่เนาะ
จ้ะ
ถ้าอย่างนี้ใช้ได้ไหมครับหัวหัวลักษณะนี้ครับพี่สุนันท์
ใช้ได้ ใช้ได้
ใช้ได้เลยเนาะ
จ้ะ
ถ้าอีกเหลืออีกแปดเดือนนี้นะครับครบหนึ่งปีจะใหญ่กว่านี้ไหมฮะ
แปดเดือน จ้ะ ใหญ่กว่า
คิดว่าใหญ่ใหญ่กว่านี้แน่เลยใช่ไหมครับพี่
ใหญ่กว่าแน่เลย
และครับผม
ครับพี่มันมีกี่หัวแล้วพี่เนี่ย
ไม่รู้นับไม่ถ้วนเลย
กี่หัวนับถูกไหมครับ
นับไม่ถูก
<laughs> มันเยอะจริงๆ
นับไม่ถ้วนเลย
เลยครับ
นะครับหัวมันไม่ใช่ธรรมดานะครับ
เนี่ย
ครับผม
เยอะมากจริงๆนะครับมันอายุเพียงสี่เดือนแต่อยากให้ดูหัวว่าลงหัวจริงหรือไม่นะครับผมก็ใช้ปุ๋ยเทอร์โบรองพื้นเท่าไหร่ครับพี่ใช้ปุ๋ยเทอร์โบนี้รองพื้นใช่ไหมครับหนึ่งกระสอบต่อไร่เหมือนกันไหม
อันนี้ หนึ่งกระสอบต่อไร่
หนึ่งกระสอบต่อไร่เนาะ
แปดไร่จ้ะ
ครับแล้วได้ฉีดชุดทางใบ แปลงนี้กี่ไร่นะครับแปดแปดไร่นะครับเนาะแล้วก็ได้ใช้ชุดฉีดนะครับไม่ว่าจะเป็นเอทานอลที่พี่ถือแล้วก็ชุดฉีดทางใบปุ๋ยน้ำกับเชื้อราชีวภาพนี้ได้ฉีดไปกี่ครั้งครับพี่แปลงนี้
แปด จ้ะ จ้ะ ครั้งเดียว
ได้ฉีดครั้งเดียวเหมือนกันแต่คิดว่าจะได้ฉีดอีกไหม
จ้ะ ครั้งเดียว ขีด
จะฉีดอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะมันจะเป็นตัวตัวยิ่งเอทานอลนี้จะเป็นตัวกระตุ้นการลงหัวอย่างดีเลย
จ้ะ
นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าพอใจไหมครับเห็นหัวมันลักษณะเบื้องต้นต้นอย่างนี้เนาะ
พอใจ จ้ะ
ทีมงานลูกทุ่ง เอ จี นะครับไม่จะเป็นดีเจหนึ่งหรือผมดีเจต้นนะครับก็มีโอกาสได้มาติดตามข้อมูลให้เห็นก่อนว่ามันสี่เดือนนี้หัวนับไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับ
ขุดต้นไหนไม่พลาดเลยเนาะพี่
มีทุกต้นเลยใช่ไหมต้นเล็กต้นใหญ่นี้
ดีทุกต้นเลย
มีหมดเลยนะครับพี่
จ้ะ
ถ้าอย่างนี้เบื้องต้นพอใจไหมครับพี่
พอใจค่ะ
แล้วคาดว่าจากประสบการณ์ที่ปลูกมันมานี้น่าจะได้ไร่หนึ่งประมาณกี่ตันครับ
น่าจะได้สิบตัน
สิบตันนี้คิดว่าได้อยู่เนาะ
ได้
พอปีที่แล้วก็ได้เกือบแล้วเนาะ
ปีที่แล้วได้ได้เกือบ
แต่ปีที่แต่ แต่นี่ดีกว่าใช่ไหมครับ
ดีกว่า
รุ่นนี้จะดีกว่าด้วยนะครับ
รุ่นนี้ดีกว่า
ดีดีดีกว่าปีที่แล้วอีกนะครับเพราะว่าใช้ปุ๋ยเทอร์โบ
ดีกว่า จ้ะ
รองพื้นด้วยปีนี้ปีแรกที่ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวมาใช้ในแปลงอ่าแปลงมันด้วยนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ถือว่าเบื้องต้นนี้พอใจเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยววันขุดจริงๆคงจะได้มาติดตามผลอีกทีหนึ่งนะครับ
จ้ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ